สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ เจอกันอีกนะครับสำหรับช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ เป็นช่องที่ตามหาความรู้นะครับ ว่าพระที่มีอยู่นะครับที่ได้นำมาทำคลิป ในแต่ละคลิปนะครับ เป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ ถ้าหากว่าเป็นพระแท้มีราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ สวัสดีนะครับทุกๆท่านหยุดทำคลิปไป ติดต่อกันหลายวันเลยนะครับนะวันนี้ได้นำพระเหรียญ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สวัสดีนะครับทุกๆท่าน สำหรับช่วงนี้นะครับที่ไม่ค่อยจะได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่า ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคระบาดนะครับโควิด ติดกันเยอะเลยนะครับสำหรับตอนนี้ ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆท่าน ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ พยายามใส่แมสนะครับ ห่างๆกันนะครับสำหรับช่วงนี้เพราะว่าติดกันเยอะเลยนะครับเลย ทั้งระแวงนะครับแล้วก็ระวังนะครับ เลยไม่ค่อย ได้ทำคลิปนะครับในช่วงนี้ สำหรับวันนี้นะครับมาดูกันนะครับเป็นพระเหรียญ ว่าจะเป็นพระแท้หรือไม่แท้ยังไงนะครับ รบกวนพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ติชมกันเข้ามาได้นะครับว่าเป็นพระแท้หรือพระไม่แท้ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเป็นพระแท้มีราคาเล่นเช่าหากันอยู่ที่เท่าไหร่ ก็บอกกล่าวแนะนำกันมาได้นะครับติชมกันมาได้ใต้คลิปนะครับทุกๆท่าน และขอบคุณนะครับทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและทุกๆคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์กันมาใต้คลิปขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ทั้งที่บอกว่าเป็นพระแท้และพระไม่แท้ยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์นะครับและขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ มาดูกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญหลวงปู่หมุนนะครับวัดบ้านจานว่าจะเป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้ยังไงนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ รู้สึกว่าไม่มีปศนะครับบอกว่าสร้างปีปศเท่าไหร่นะครับ แต่มีอยู่ด้านหลังนะครับอายุ109 ปีนะครับ หลวงปู่หมุนนะครับจะแท้ไม่แท้ยังไงก็รบกวนพี่ๆเพื่อนๆติชมกันมาได้นะครับทุกๆท่าน เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับเหรียญนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ทั้งระแวงนะครับ และก็ระวัง สำหรับโรคระบาดนะครับ เชื้อโควิดนะครับ ติดกันง่ายนะครับ แล้วก็ติดกันเยอะนะครับ สำหรับตอนนี้ อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ทุกๆท่านเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทั้งตัวเราเองนะครับ และทุกๆคนสมาชิกในครอบครัวนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญแท้มีราคาเล่นเช่าหากันไหมนะครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ ท่านใดที่ทราบก็ให้คำแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับ หลวงปู่หมุนนะครับก็ไม่มีข้อมูลอะไรสักเท่าไหร่นะครับว่า เป็นพระที่จะสร้างปีอะไรนะครับ จะสร้าง มีอยู่กี่รุ่นนะครับ ท่านใดที่ทราบนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับใต้คลิปทุกๆท่าน อันนี้เดี๋ยวมาดูด้านขอบกันก่อนนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับไม่ทราบว่าแท้หรือไม่แท้นะครับแต่โดยส่วนตัวนะครับชอบรู้สึกว่าเหรียญนี้สวยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับทั้งตัวอักษรนะครับดูสวยสวยงามนะครับ ดูในด้านของ ศิลปะนะครับ พุทธศิลป์ หากถูกใจนะครับทุกๆคลิปที่ได้ทำลงไปนะครับ ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้ทำคลิป นำพระมาลงให้พี่ๆเพื่อนๆได้ติชมกันอีกนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ หยุดตามคลิปไปนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดแล้วหรือยังนะครับ นะไม่มั่นใจนะครับทั้งระแวง แล้วก็กังวลนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิป หยุดไปหลายวันนะครับ ไอหน่อยๆเจ็บคอหน่อยๆ ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติด ติดหรือยังหรือยังไม่ติดยังไงนะครับเป็นที่กังวลอย่างมากนะครับสำหรับ โรคโควิดนะครับ ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะครับทุกๆท่าน เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ จะแท้หรือไม่แท้รบกวนพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่อง พระเหรียญนะครับหลวงปู่หมุน ฐิตสีโลนะครับวัดบ้านจาน ตำบลจานอำเภอ กันตรารมนะครับ อ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ กันตรารมนะครับจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับเหรียญนี้นะครับจัดสร้างปีพ.ศ. เท่าไหร่นะครับท่านใดที่ทราบก็ คอมเมนต์บอกกล่าวกันมาได้นะครับ ด้านหลังดูตัวอักษรอะไรก็ดูชัดนะครับ ดูเป็นเส้นคมๆนะครับแต่ไม่ทราบว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่ทราบก็ให้ความรู้แนะนำกันมาได้นะครับ ยินดีรับฟังทุกๆคอมเมนต์ทุกๆท่าน ที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ฝากอีกครั้งนะครับหากถูกใจคลิปนะครับทุกๆคลิปทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกๆท่าน และขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับทุกๆคอมเมนต์นะครับแล้วก็ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม ทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆความรู้นะครับ ขอบคุณทั้งที่บอกว่าเป็นพระแท้และพระไม่แท้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางช่องพระย่อยบ้านบ้าน Channel นะครับ แล้วเจอกันนะครับในคลิปใหม่ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ